สวัสดีครับ นี่พบกับช่อง เจ็ดหก Fishing แล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อสาย เอ็น กับสาย พี อี นะครับ หรือว่าการต่อสายช็อคลีดนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำในแบบฉบับที่ใช้ของอาช่อง เจ็ดหก Fishing นะครับ แบบที่ผมใช้เองนะครับ จะเป็นเงื่อนที่ต่อง่ายใช้เวลาน้อยนะครับ สะดุดไกด์น้อย แล้วก็แข็งแรงทนทานใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าผมใช้เงื่อนนี้อยู่ในการต่อสาย เอ็น กับสาย พี อี เข้าด้วยกันนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลย อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีนี่ครับสาย เอ็น ที่เราจะทำการต่อนะครับ แล้วก็สาย พี อี นะครับ อันดับแรกก็มาทำการขมวดสาย เอ็น นะครับ โดยนำปลายฝั่งสั้นขึ้นไว้ด้านบนนะครับ ขมวดแบบนี้ แล้วก็จับให้เป็นห่วง ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็นำสาย เอ็น ที่เราต้องการอ่าสาย พี อี นะครับ ขอโทษทีสาย พี อี ที่เราต้องการจะต่อนะครับ เอาสาย พี อี จับปลายนะครับ สอดเข้าจากด้านล่างขึ้นบนนะครับ เข้าไปห่วงแบบนี้ นี่นะครับ นี่ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยก็ลูด ลูดสาย พี อี มาสักประมาณ ยี่สิบ เซน ลูดมาเผื่อไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการจับตรงนี้ จับไว้แบบนี้ ให้มันเป็นห่วง แล้วก็หมุน หมุนไปประมาณสัก สิบรอบ สิบเอ็ดรอบก็ได้ครับ แล้วแต่เราความต้องการของเรานะครับ ก่อน อันนี้ผมสาธิตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วกันครับ สิบเอ็ดรอบ นะ พอหมุนครบ สิบเอ็ด รอบนะครับ ก็จะได้แบบนี้ นี่ลักษณะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำปลายสาย พี อี นะครับ ปลายก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เอาปลายสาย พี อี ย้อนกลับเข้าไปในห่วงอีกประมาณ สามสี่ รอบนะครับ เอาเข้าไปแบบนี้นะครับ ปลาย อันนี้ปลายนะ เข้าไปแบบนี้ หนึ่ง ชึบ สอง สาม อีกรอบนะครับ สี่ อ่ะ วันนี้เสร็จเรียบร้อย พอใส่เข้าไปสี่รอบก็จะได้สายเรียงตัวกันแบบนี้นะครับ นี่ นี่แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ดึงครับ ดึง ดึงให้สายเข้าหากันแบบนี้ ค่อยๆดึง ดึงแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ พอดึงกันดึงมาแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับเงื่อน นี่เรียงกันสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็รั้งให้แน่นครับก็เอาปลายสายฝั่งสั้นของสาย เอ็น แล้วก็สาย พี อี นะครับ ดึงปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนบ้างเอาสายฝั่งสายเมนหลักนะครับฝั่งเส้นยาว มาม้วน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 แล้วก็ดึงครับดึงอึ๊บ ดึงล้างไปล้างมานะครับสลับกันไปเรื่อยๆจนกว่า เรามั่นใจว่า เงื่อนเนี่ยมันเข้ากันสนิทแล้วแล้วก็แน่นแล้วนะครับ ขยับอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ ล้างทีอึ๊บอึ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อย อ่านี่เงื่อนเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ สวยงาม นะครับ สะดุดไกด์น้อยแข็งแรง นะครับพอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาตัดปลายสาย โดยตัดสายฝั่งสั้นนะครับของสาย พี อี ก่อน ตัดประมาณนี้ นี่ประมาณนี้แล้วก็ ฝั่งสายฝั่งสาย เอ็น นะครับสาย เอ็น ก็ตัดฝั่งปลายปลายสาย วันนี้ ปุ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อยก็เก็บ เอาไฟแช็กลนเก็บนะครับ เก็บเงื่อนนิดนึง ฝั่ง เอ็น ก็เหมือนกันครับเอาไฟแช็กลน พอเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับเงื่อนที่ใช้ต่อ นะครับอันนี้แข็งแรงทนทานใช้งานจริงนะครับผมใช้มานานแล้ว นะครับเงื่อนนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง เจ็ดหก Fishing ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ